กิจกรรมส่งท้ายปีของ Delta Force มาถึงแล้ว และ Vyron ซีซั่น S1 สกิน Douglas Chang Qing Jian Tai Mian Pan Guan ก็ปรากฏตัวขึ้น นี่เป็นสิ่งระดับเทพที่ผู้เล่นเก่าหลายคนพลาดไปในปีนั้น ตอนนี้มีโอกาสที่จะได้มาครอบครอง แต่มีเงื่อนไขในการรับที่ค่อนข้างยุ่งยากเล็กน้อย คุณต้องใช้ Delta Coin 1080 เหรียญ และต้องเข้าสู่ระบบต่อเนื่อง 14 วันในช่วงกิจกรรมเพื่อรับมัน ฉันเปรียบเทียบแล้ว ราคานี้แพงกว่าชางกันเซนนี2เท่า บอกตามตรงว่าเสียดายเงินในกระเป๋า แต่สกินนี้ให้ความรู้สึกดีจริง ๆ ไม่ใช่การพูดเกินจริง ฉันเคยใช้มาหลายครั้ง หลังจาก Vyron ใช้มันความรู้สึกในการเล่นก็พุ่งสูงขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกก็ดูทรงพลังมาก ดังนั้นสำหรับลุงๆที่ชอบเล่น Vyron ฉันแนะนำให้พิจารณาซื้อ เพราะไม่รู้ว่าจะต้องรอนานแค่ไหนกว่าจะกลับมาอีกครั้ง พลาดครั้งนี้อาจจะเสียใจจริง ๆ กิจกรรมนี้เปิดตัวแล้วในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ ตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม ถึงวันที่ 23 มกราคม ปีหน้า ตามปกติเซิร์ฟเวอร์จีนน่าจะตามมาในวันศุกร์หน้า ประมาณวันที่ 26 ธันวาคม ลุงๆ อย่าลืมเข้าเกมไปตรวจสอบทันเวลา นอกจากสกินไทเมียนพ่านกวน กิจกรรมส่งท้ายปียังมีรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย อันดับแรกเข้าสู่ระบบเพื่อรับ QOZ 95 ปราเรนได้ทันที รางวัลการเข้าสู่ระบบยิ่งอุดมสมบูรณ์ เข้าสู่ระบบ 2 วันรับรูปโปรไฟล์ เข้าสู่ระบบ 4 วันรับเหรียญทอง เข้าสู่ระบบ 6 วัน รับอีโมติคอน ขอกาแฟร้อนร้อนถ้วยหนึ่ง อีโมติคอนนี้ค่อนข้างน่าสนใจ สามารถใช้โต้ตอบได้เมื่ออยู่ในสนามแข่ง เข้าสู่ระบบ 8 วันรับสกินสกากัน H สกินนี้เป็นการออกแบบสไตล์จีน ดูดีมาก เข้าสู่ระบบ 10 วัน รับนามบัตรที่เข้าชุดกัน เข้าสู่ระบบ 12 วันรับกรอบรูปที่เข้าชุดกัน สุดท้ายเข้าสู่ระบบ 14 วันเพื่อปลดล็อกรางวัลสูงสุด สกินไทเมียนพ่านกวนของ Vyron โดยรวมแล้วเพียงแค่เข้าเกมทุกวัน ก็สามารถรับของดีๆฟรีมากมาย บวกกับส่วนที่ต้องเติมเงิน กิจกรรมนี้ถือว่าใจดีมาก ลุงๆคิดอย่างไรกับกิจกรรมส่งท้ายปีครั้งนี้